เมื่อกี้เอ้ยโอ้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  โอ้ย เฮ้ย ครับสวัสดีครับท่านท่านผู้ชมครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้อยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผมก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลปู่พญาเต่านะครับ ก็วันนี้นะครับมาคนเดียวนะครับ เพราะว่า น้องแบงค์ไม่กล้ามาด้วยนะครับ บอกว่าครั้งที่แล้วเจอหนักเกินนะครับ กลับบ้านไปก็เป็นไข้เลยนะครับ ก็วันนี้มาคนเดียวครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ถามทีมงานแล้วทีมงานไม่ว่างเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมก็คิดว่ามาครั้งนี้ คงไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ อืมเพราะว่าผมจุดธูปบอกกล่าวแล้วตั้งแต่ออกจากบ้านเลยนะครับผม แต่ว่า ตอนนี้ผมก็ยังขนลุกอยู่นะครับ แต่ผมก็พยายามที่จะมีสติให้มากที่สุดนะครับ ผมก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ไม่ ไม่อยากให้ให้ แบบว่าให้น้องมา อ่าลำบากนะครับ คือมาเป็นเพื่อนก็จริง แต่ว่าถ้าโดนหนักเหมือนครั้งที่แล้วก็ไม่ไม่อยากให้มาด้วยนะครับ ก็พอดีน้องไม่ไม่กล้ามานะครับ โอเคนะครับ ก็ วันนี้เอาไฟมาสองสองอันเลยนะครับ ไฟนะครับ แล้วก็ไฟตัวที่เนี่ยนะครับอยู่อยู่ที่กล้องเนี่ยตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผม มาตอนกลางคืนก็เหมือนเดิมครับ น่ากลัวมากนะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาเอามอเตอร์ไซค์คันเดิมครับมาครับ ทะเบียนเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปส่องเลขทะเบียนนะครับผม ก็มาขอโชคขอลาภเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะขอเลขธูปนะครับท่านผู้ชม ขอเลขธูปแล้วก็เลขเซียมซีนะครับ อ่ะว่าครั้งที่แล้วก็เข้านะครับผม เต็มๆนะครับผม อืมห้ามลืมนะครับ ถ้าเจ็ดกับหนึ่งนี่ ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ ต้องกลับนะครับ หกกับเก้าเช่นกันนะครับ มันจะหลายตัวหรือไงไม่ต้องถ้ามันออกมาแล้ว ผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับผมผมทำได้เพียงเท่านี้นะครับ มาเป็นมาขอแนวทางให้ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา ไปจุดธูปนะครับ บอกกล่าวปู่พญาเต่ากันครับผมไป อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมพามาเบิงโอ้แม่งหลายเลยครับมื้อนี้เพิ่นเกี่ยวเขานะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาดูนะครับไฟแรง นี่ครับเลขทะเบียนนะครับ เจ็ดหกหนึ่งสองนะครับนี่สองหนึ่งหนึ่งสองนี่เขาเต็มเต็มนะครับท่านผู้ชม เต็มเต็มเลยนะครับ อ่า ผาดบ่ได้เด้นี่เผลอบ่ได้เลยนะครับเลขทะเบียนรถ โอเคนะครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชม นี่ เอาเสื้อเอานี่มานะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไฟเอามาสองอันนะครับมีตัวนี้แล้วก็ที่อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไปดูก่อนนะครับไปสำรวจข้างในก่อนนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่อืม <coughs> เฮ็ดถ้าแกถ่วงลูกหลานแห้งเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษา ลูกหลานมาดี บ่ได้มา เฮ็ดแนวบ่ดีเด้อปู่เด้อสาธุ ครับ ก็ ดูแล้วนะครับ ก็สะอาดดีนะครับ ไม่มี ไม่น่าจะมีอันตรายนะครับสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษนี่ก็ไม่น่าจะมีนะครับ นะครับดูด้านหลังก่อนนะครับ ก็เนี่ย ครั้งที่แล้วนี่ไม้กวาดนะท่านผู้ชม ไม้กวาดนี่รู้สึกกระล่มลงมานี่ตอนถ้านอนอยู่แบบนี้นี่ก็ ผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ อืม เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงนี้แหละเพราะว่าพื้นมันสะอาดอยู่แล้ว นะครับ ฝั่งนี้ นี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ สาธุวันนี้ไม่มีลมนะแต่อากาศก็ เย็นๆอยู่นะครับ อากาศเย็นๆอยู่ เฮ้ย เฮ้ย สาธุ อุ้ย เมื่อกี้เอ้ยโอ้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  ปูขยับท่านผู้ชม ปูขยับเองสาธุ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู โอ้ นี่ครับ เมื่อกี้ปูขยับนะครับ อ่ะ นี่นะครับไม่มีลมเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ ไม่มีลมเลยนะ ถ้าปูขยับเหมือนกัน ครับ โอเคครับดูแล้วไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเรามา จุดธูปบอกกล่าวนะครับ ปู่พญาเต่า มาขอโชคขอลาภเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาขอ เดี๋ยวเราไปเตรียมของนะครับมาจุดธูปบอกกล่าวปู่พญาเต่านะครับโอเคครับท่านผู้ชมไปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ โอเคครับเมื่อกี้นะครับ ปู่ขยับเองนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาจุดธูปนะครับ บอกกล่าวจุดธูปบอกกล่าวปู่พญาเต่านะครับ วันนี้ผมจะขอเลขเซียมซี่นะครับแล้วก็ เลขธูปนะครับผม ผมจะพยายามมีสติให้ได้มากที่สุดนะท่านผู้ชมนะ นะครับ นี่ก็เฝ้าเฝ้าจุดเฝ้าเฝ้าคอนะครับ มาครั้งที่แล้วมาตอนกลางวันเนาะท่านผู้ชม มาตอนกลางวันก็ได้ นำของมาไหว้เยอะมากนะครับ มาครั้งนี้ก็จะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ได้นะท่านผู้ชม เป็นโค้งสุดท้ายก็ได้นะเพราะว่าผมจะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนี้นะครับก็จะมา ตอนกลางคืนเนี่ยของปู่พญาเต่าเนี่ยก็ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เอา ยูเอารู้สึกผมก็หยิบเหล็กถูก เอาเอาเอานี้เลยนะท่านผู้ชม ถือว่าหยิบขึ้นมาเลยนะครับ บ่ท่านได้มีอย่างอยู่ ครับ แต่ว่าก็มีนมมีน้ำเปล่านะครับเอามา มาไหว้เคินคือเก่านะครับ มี คำหมากคำพูนะครับ อาจีคำอาจีกัวนะครับ ผมจะ พยายามมีสติให้มากที่สุดนะท่านผู้ชม คือว่าจะบ่ตื่นบ่ถ่วงหยังนะครับ แต่ว่าถ้าตกใจก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ได้ยินเสียงสวดมนต์บ่ท่านผู้ชม สาธุปู่ หลานมาขอโชคขอลาภเด้อ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยปู่ โอ้ยเฝ้าเฝ้าคน โอ้น่าจะล่มเองนะ เดี๋ยวผมจะจุด จุดเลขธูปจุดธูปไว้น้ำเลยนะครับ อืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย บ่ไหวแล้วท่านผู้ชม โอ้ย งั้นงั้นผมจะไม่จับไม่อะไรนะครับท่านผู้ชม เออปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้ออย่ามาทักมาทวงลูกหลานแฮงเลยเด้อ ได้ยินแต่เสียง เสียงแมงเสียงแมลงนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เตรียมของแล้วๆนะครับ เดี๋ยวเรามาจุดธูป บอกกล่าวนะครับ นั้นปู่พญาเต่านะครับท่านผู้ชมนะ ยังเสียวๆสันหลังอยู่เดิม สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ มื้อนี้ลูกหลานช่องบ่าวแพ็ก channel มาขอโชคขอลาภกับ ปู่พญาเต่า มาขอเพิงบุญเพิงบารมี ปู่พญาเต่าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีอิทธิฤทธิ์ ปกปักรักษา อยู่แถวนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดูแลคุ้มครองอยู่แถวนี้ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ทางช่องบ่าวแพ็ก channel มาขอ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ มาขอไปฝาก เอฟ ซี ผู้เพิ่น อยากได้โชคได้ลาภมาบ่าวแพ็กมาเป็นสะพานบุญ ขอให้เพิ่น ได้ร่ำได้รวยเฮงๆรวยๆปังๆมื้อนี้ลูกหลานมาขอเลขธูปแล้วก็เลขเซียมซี มาขอเป็นโค้งสุดท้ายมาให้ ปู่ดลบันดาลให้สามตัวตรงๆให้ช่องบ่าวแพ็กเฮงๆมันๆปังๆคนติดตามหลายๆเฮ้ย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  ท่านผู้ชม เหมือนปู่รับรู้นะครับท่านผู้ชม สาธุเฮงๆปังๆเด้อปู่หลานมาขอโชคขอลาภเด้อ สาธุ โอเคนะครับ โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นน้ำเต็มเลยท่านผู้ชม ปู่ขยับเองนะ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะเขย่าเรียกเซียมซีนะท่านผู้ชมจะเขย่าเซียมซีนะ เดี๋ยวผมนับก่อนนะครับ ครบนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ถูกลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อมาขอ เลือกไทยรางวัลหนึ่งสามตรงตรงเอาให้ปู่หยิบออกมาเด้อปู่สาธุ หมายแรกนะครับ หมายเลขเก้าครับท่านผู้ชม หมายเลขเก้า เก้ากับหกตัวเดียวกันนะ เก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับ อย่าลืมเด้อครับเก้ากับหกเด้อ หมายเลขเก้านะครับหมายแรกนะครับ โอ้ย ลมมาจากไหนไม่รู้นะครับ สาธุ หมายที่สองนะครับ หมายเลขศูนย์ครับท่านผู้ชม หมายเลขศูนย์นะครับ เฮ้ย โอ้สาธุ เฮ้ยท่านผู้ชม โอ้ขยับอีกแล้วนะครับ เอาไม้สุดท้ายแล้วเฮ้ย เฮ้ย ลมแรงมากนะครับตอนนี้ สาธุ หมายที่สามนะครับหมายเลขเก้า เก้าศูนย์เก้านะครับ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเอาละ โอเคนะครับท่านผู้ชม เสียงอะไร เสียงเอียงเนาะ สาธุ ตอนนี้ก็รอเลขธูปนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนเลขธูปไหม้หมดยัง ไม่ยังไม่หมดนะท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวเรา ไปดูบริ ลมเริ่มแห้งแล้วท่านผู้ชม ลมเริ่มแรงแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เอาสิเดี๋ยวผมเอากล่องมาส่องเบิ่งนะครับตามบริเวณรอบๆนะครับ ว่ามีหยังบ่ ครับ โอเคครับไปครับท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมเบิ่งหันปูขยับเองนะเบิ่งเบิ่งที่เป็นไม้นะครับหล่มลงมากับผ่านข้างหลังนะครับ อืม เรียกถูกกับไม้ยังบ่ทันเบิดนะครับผมเดี๋ยว ผมสำรวจบริเวณรอบๆก่อนนะครับ อืม มีหยังน่าสนใจบ่นะครับ เนี่ยผมยังงงเอ้าเมื่อกี้อะ เนี่ยบ่มีหยังอะท่านผู้ชม ไม่มีอะไรนะแล้วปูหนักมากเลยอ๋อนี่นี่ อาจจะเป็นไปได้นะท่านผู้ชมคือ เนี่ยผ่านตังอยู่นี่เนาะบัดนี้ลมมาแห้งนะ ลมมาแรงๆก็เลย ผ่านก็เลยล้มเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้เนาะ โอเคครับท่านผู้ชม แล้วยางออมเบิ่งนั่นนี่ เอฟ ซี ว่ายางมาเบิ่งหม่องนี้เบิ่งอ่ามื้อนี้เดี๋ยวผมว่าผมเอาไฟมาสองอันแจ้งนะครับ โอ้ขนลุกนะครับท่านผู้ชม ขนลุกเลย นี่ ส่วนมากจะมาเห็นอยู่นี่แหละท่านผู้ชม มาส่องให้เห็นคักๆเลยนี่บ่เห็นนะครับ นะ โอเคครับ เลขธูปกับไหมยังบ่ทันเบิดนะครับ ไก่เบิดแล้วนะครับ เมื่อกี้ได้เซียมซีนะครับเก้าศูนย์เก้านะครับ อ่าจากที่ผมทราบมาก็คือ เลข ประจำตัวปู่นะครับเก้าหนึ่งเก้านะครับตอน อ่ามาตั้งศาลใหม่ๆนะครับ ตอนมาจุดเลขหางประทัดแรกๆนะครับเป็นเลขประจำตัวปู่นะครับ ทีมงานให้ข้อมูลมาแบบนั้นนะครับตอน แรกๆเลยนะครับ อ่ะ ก็เลขธูปไหม้จะหมดแล้วนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้เนี่ยตอนเขย่าเซียมซี่นะครับลมบ่รู้มาจะใส นะครับบึมๆมาเลย เนี่ย นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ถ่าเลขธูปอย่างเดียวครับตอนนี้ผมก็อยากกลับแล้ว บ่ไหวแล้วท่านผู้ชม รู้สึกว่ามีหยัง แนมอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ หรือสิ จับเอาอันนี้ปูขึ้นเนาะ เอฟ ซี ก็บอกว่า ไม่ต้องไปจับนะครับอ่าก็บ่เป็นหยังนะครับ บ่จับก็ได้ นะครับ แต่ว่าเสือบ่ท่านผู้ชม ถึงบ่ถึงบ่เอาขึ้นนี่ เดี๋ยวมาเทื่อเทื่อหน้านี่ ของทุกอย่างจะอยู่คือเก่าเลยท่านผู้ชมแปลก นะครับจากที่เขาของกระจัดกระจายนะครับ พอออกมาย่ำเว้นหรือว่ามาเทื่อใหม่ของทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมนะครับ อืม สอบถามทีมงานแล้วเวลามาถ่ายมันก็ อ่า ว่าบ่ได้มาอิหยังบ่ได้มาจัดอิหยังใหม่นะครับ นอกจากมาย่ำเว้นมาทำความสะอาดนู่นนี่นั่นครับ แต่ก็บ่ได้มีของเขาของกระจัดกระจายนะครับ โอเคครับเลขธูปไหม้หมดแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนะครับผม เมื่อกี้ เก้าศูนย์เก้านะครับ เลขเซียมซี่นะครับเก้าศูนย์เก้า เดี๋ยวมาดูเลขธูปนะครับผม ศูนย์แปดแปดนะครับ งวดวันที่หนึ่งเฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ สาธุ งาไม่งาบอกง่ายหนึ่งหลังคาปูมัน บังให้นะครับตอนแรกผมยืนอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม สาธุเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปข้างในก่อนท่านผู้ชม ไม่ไหวแล้ว เอานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่นะครับ ศูนย์แปดแปด นะครับ หรือศูนย์แปดสองนะท่านผู้ชมเพราะมีแปดสองตัวนะครับ อ่างวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ อ่าหายเฮ่งๆปังๆสุขูสุคนเด้อ อืมมื้อนี้ ทางช่องก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลครับงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เท่านั้นนะครับผม อ่ะโอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับ คือจังนี่อย่างนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย งามาอีกแล้วท่านผู้ชม เอาอีกแล้ว สองครั้งสองข้าว ครับโอเคครับเราได้เลขธูปแล้วนะครับแล้วก็เลขเซียมซีแล้วเดี๋ยวผมก็จะขอตัว กลับแล้วนะครับผม นี่นะครับของผมเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยไฟไฟคืออันนี้ก็สว่างพอสมควรนะครับ ก็เลยเก็บไว้อันหนึ่งนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ผู้ชม เหมือนมีอหย่างจ้องผมอยู่นี่แหละท่านผู้ชมเฮ้ยปู ปูขยับเหมือนท่านผู้ชมเห็นไหม ปูขยับเองหรือว่าปูบอกว่าได้โชคได้ลาภแล้วให้เฝ้ากลับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะได้กราบลา ปู่พญาเต่าไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับผม แล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมหนุ่มอาร์มคนเดิมแล้วก็มาวิน channel ก็มาคอมมิเซนน้องน้ำ channel นะครับพ่อถึงแหล่คนเดิมด้วยนะครับผม โอเคครับสาธุเรื่องลูกหลานขอโตกลับก็เด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับเฮ้ยยังไงยังไงคนไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอากลับเลยโอ้โหเฮ้ยไปเลยท่านผู้ชมเฮ้ยเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ